รื่องโรคภัยบ้างก่อนที่จะถึงโรคนี้เดี๋ยวขอเกริ่นใจความสำคัญก่อน
ครับผม
เรามีทั้งเพศชายและหญิงอยู่บนโลกนี้
สุภาพสตรี
ต้องเป็นโรคประจำตัวเอาพูดตรงเราปฏิเสธไม่ได้
ครับผม
จะมีอยู่2มะเร็งด้วยกันคือมะเร็งปากมดลูกกับมะเร็งเต้านม
ครับผม ครับ ถูกต้องครับ
2โรคนี้ไม่ช้าก็เร็วท่านจะเจอหากไม่ป้องกัน
ครับ อืม
กับผู้ชายเองสำคัญเลยก็คือเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมาก
ครับ
โดยเฉพาะคนที่มีอายุ
อืม
40-45 ขึ้นไป
ครับผม
ต้องมีการคัดกรองตรวจโรคในผู้หญิงก็เช่นเดียวกัน
อา
แต่ผู้หญิงจะต่ำลงมาหน่อยประมาณ
ครับ
38-45 ต้องคัดกรอง2โรคนี้
อืม
แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของท่านชายก่อน
ครับผม อ่ะเดี๋ยวเรื่องนี้นะฮะมีมาฝากคุณผู้ชมกันเขาบอกว่ามะเร็งต่อมลูกหมากครับคุณผู้ชมที่คุณมินได้บอกไปอยู่ในเพศชายนะฮะมะเร็งตัวร้ายที่ไม่ควรมองข้ามหากตรวจพบภาวะผิดปกติให้รีบไปรักษาโดยทันทีครับ นายแพทย์วีรวุฒิอิ่มสำราญนะครับรองอธิบดีกรมการแพทย์ท่านกล่าวบอกว่าต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นอวัยวะสำคัญของเพศชายนะครับมีหน้าที่สร้างสารเลี้ยงอสุจิและน้ำหล่อลื่นครับระหว่างมีเพศสัมพันธ์เมื่ออายุมากขึ้นครับคุณผู้ชมต่อมลูกหมากเนี่ยเขาบอกว่าจะโตขึ้นเรื่อยๆตามช่วงอายุและหากเซลล์ในต่อมลูกหมากเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ผิดปกติหรือว่าลุกลามไปสู่อวัยวะอื่นๆภาวะดังกล่าวเนี่ยอาจจะกลายเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้นะครับเขาบอกว่ามะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยพบได้บ่อยครับเป็นอันดับที่4ของมะเร็งในเพศชายจากสถิติสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับพบอุบัติการของการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากผู้ป่วยรายใหม่ครับวันละ10คนหรือ
ครับ
3,755 คนต่อปีเสียชีวิตวันละ5คนครับหรือว่า 1,830 คนต่อปีพบมากในผู้สูงอายุครับคุณผู้ชมอายุ50ปีขึ้นไปมีประวัติที่บิดาพี่ชายหรือน้องชายเนี่ยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับระยะเริ่มต้นอาจจะไม่มีอาการหรือสัญญาณเตือนแต่มักตรวจพบจากการตรวจสุขภาพประจำปีหรือพบสารบ่งชี้มะเร็งต่อมลูกหมากในเลือดสูงเกินค่ามาตรฐานหรือว่าค่าปกติครับเซลล์มะเร็งเมื่อขยายตัวจนเบียดท่อปัสสาวะจะทำให้ปัสสาวะนั้นลำบากไม่พุ่งกลั้นไม่อยู่ครับคุณผู้ชมปวดแสบเวลาปัสสาวะแล้วก็มีเลือดปนมากับปัสสาวะหรือว่าอสุจิซึ่งอาการเหล่านี้นะครับคล้ายคลึงกับโรคต่อมลูกหมากโตจึงต้องให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยทำการวินิจฉัยแยกโรคครับหากมะเร็งเข้าสู่ระยะลุกลามอาจทำให้ปวดหลังปวดสะโพกกระดูกหักโดยไม่ทราบสาเหตุน้ำหนักลดขาบวมหรือตัวเหลืองตาเหลืองได้นะครับ
ปัจจัยนะครับใหญ่ๆที่จะเป็นก็คือตอนนี้ลองดูนะครับว่าท่านมีความเสี่ยงไหมปัจจัยหลักๆเช่นทานแคลเซียมสูงมากกว่า2กรัมต่อวันทานรับประทานอาหารแอลกอฮอล์สูบบุหรี่ทานไขมันปิ้งย่างนะครับบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยเร้าทำให้เป็นได้เร็วมากขึ้นนะครับ
อืม อืม ครับ อืม
นอกจากนี้นะครับจะพบว่าภาวะต่อมลูกหมากอักเสบเรื้อรังโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็ทำสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากเช่นเดียวกันการรักษาครับก็อยู่ขึ้นอยู่กับระยะและความรุนแรงโดยพิจารณากับสุขภาพอายุความแข็งแรงเริ่มจากการตรวจติดตามการดูการใช้ยาลดฮอร์โมนเพศชายการฉายแสงฝังแร่การให้เคมีบำบัดการผ่าตัดอัณฑะรวมไปถึงให้ภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับ
อืม